เห็นวิโรจน์ตั้งไหมเนี่ย
โอ้ย
ไปเชียร์ทีมอื่นได้ไง
สัตว์ตามองแบบ
เราได้รับรายงานว่าช่องคุณมีผู้เยาว์เยอะกรุณาส่งผู้เยาว์หญิงมาเพื่อพัฒนาองค์กรต่อไป
ไปแล้ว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  Sheriff ใครของตัวเองเหรอ
คิวมันหิวหีแล้วตอนเนี้ย
ไหม
เอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้โลด
อ
เรามาเล่นตามกฎอีกแล้ว
แม่ง
เราไม่ใช่ คน
ดำมี quest ให้ดำเล่นตัวมั่นใจที่ว่าจะชนะแต่เล่น2ปืน Op กับ
โอ้โห
Sheriff
ขออะไรยากจัง
ผมไม่เคยเห็นบักดามถือ
เออ
Op สักครั้งในชีวิต
เออ
พร้อมมาได้อยู่ Sheriff ไม่ได้
นี่ครับแผ่นรองเมาส์นะครับแผ่นรองเมาส์ Utopia นะครับ Black Blade V2 นะฮะราคา 1,390 บาท ซื้อใน Shopee ได้ครับ JZR Gear เป็นแผ่นแบบว่าออกแนว balance balance หน่อย ลายสวยครับ คุณภาพดี ราคาถูกวันเลขซ้ำอ่ะ11 11 12 12 อย่างเงี้ยเข้าไปดูได้ครับลดถูกกว่าเดิมอีก
มึงก็ลองเปิดหลอดแบบว่าซื้อเป็นของดูดิคนน่าจะโจเยอะ
เฮ้ยข้าวไม่ต้องกินเหรอ
เออไม่มึงก็ตั้งแบบสมมติของมันราคา1,000มึงก็ตั้งหลอดสัก5,000
โอ้
อย่าไปบอกคนดูนะเว้ยเรื่องนี้
ได้หลอดกินข้าวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับกูไม่ได้อยากให้มึงกินข้าวครับกูอยากเห็นมึงซื้ออุปกรณ์ครับ
เอางี้กินข้าวก็ได้กินข้าวก็ได้จิวแต่ว่าตั้งชื่อว่าเป็นหลอดโอมากาเสะ
กูอยาก ต้องเป็นของที่มึงไม่เคยกินเว้ยครับแบบทั่วๆไปเหี้ย basic ไม่เอาไม่อยากให้มึงกินข้าวเว้ยกูอยากให้มึงซื้ออุปกรณ์ดีๆมาใช้เล่นให้พวกกูดูเว้ย
สเต็กโทโมฮอคอะไรเงี้ย
เฮ้ยกูก็คนนะเนี่ยกูไม่ต้องกินข้าวเหรอ
ไม่รู้กูไม่ให้คนดู
ไอ้เหี้ย
พูดตั้งนานเห็นวิโรจน์ตั้งไหมเนี่ย
โอ้ย
ไปเชียร์ทีมอื่นได้ไง
เอาเขาทำมาไม่ค่อยสวยเว้ย skin อะ
อ๋อ
skin ทีมนี้มันสวยเฮีย
เอาแล้ววิโรจน์ตั้งแล้วมันพิมพ์มาติด ID มาพี่ไม่ได้เชียร์ทีมนี้
เอาเนาะ
เออ
อ้าว
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ไปครั้งไป
เราได้รับรายงานมาว่าช่องคุณมียอดโดเนทเกินที่กำหนดกรุณาส่งบัตรทรูมาทางบิตสรรพากร
ตีละครั้ง
เรียกวิ่งไป135ตัวเนี้ย
พิ้วพิ้ว เฮ้ยโค้ชแม่งคามเอ็มจัด
เฮ้อเฮ้ออันนี้ไม่คามเลย สัตว์ตามองแบบ
เราได้รับรายงานว่าช่องคุณมีผู้เยาว์เยอะกรุณาส่งผู้เยาว์หญิงมาเพื่อพัฒนาองค์กรต่อไป
ไปแล้ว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  โอ้ย
โอ้
nice
คือ น้อย
nice one
ตื้อตื้อหนึ่ง
นี่ไงนี่ไหนวะ
thank you thank you thank you
สดชื่นเว้ยมีแฮงมีแฮง
ยี่มันซีบันดอลแล้ว
อยู่บ้านมัน
77 77
เออเออ
เฮ้ยปืน
มาแบบพี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่กูเลยวะ
เฮ้ย ไอสัตว์ไม่ใช่นี้เอ้าเฮ้ย Sheriff ใครของตัวเองเหรอเอาไปอีกสัตว์
เอาของตัวเองหมด
เฮ้ย timing โดยหัวดิ้งครับ
นี่ไง
อาร์มเคมแม่งอาร์ม
NG NG
NT NT โอ้กูโอ้กู
คิวมันหิวหีแล้วตอนเนี้ย
ไม่มันอันนี้ไอ้เหี้ยเอาสิเอาสิ
อาโนย ปืนแล้ว
Nice nice one nice one
มึงดูดิสองคนคนพูดข้างบนกับข้างล่าง
เออมึงว่าเขาจะเลือกใครอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับอยู่ที่คารมครับ
เออ
เอา
มุมเดิม
nice one ฟังละ
พังแล้วพังแล้ว
เออ heaven แม่งมีขอบรู
อะไรเพื่อน
smoke
โอ้
Nice one
ย
GG GG
จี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 แล้วไม่เปิดไมค์คุยสักหน่อยว่าเฮียแบบจบเกมขอบคุณค่ะ
แล้วดูสกอร์ดิตึ้ง
จุดต่ำสุดของบ่วงโซ่อาหาร
ให้อภัยเขาเถอะพี่คนเราผิดพลาดกันได้โอเคน้องบูม
ได้ยินเสียงคนว่ายน้ำเว้ยเพื่อน
ไม่มีหรอกเว้ยคิว
เฮ้ย ใครว่ายน้ำมาวะ
แล้วมึงดูลูกกอกมึง
เอา
ตายซะเฮีย เอาเฮ้ย nothing there
ไอ้เหี้ย
เอา
เหี้ย สัตว์ซื้อออฟไมค์หดอยู่
ติดวอติดวอ โอ้ยมันหัวมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
เวลามาซอแล้วตองตอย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 
มาเชลพ่อมึงดังต้อยต้อยต้อยเสียงปืนยังไงนะยิงหน่อยดิ
ตอยตอยนั่นแหละ
พวกมาบ้านเราเว้ย
โตโนโนโตโตโนโต
เอาเฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยฟัง
โอ้ ย
เออ
โอ้โห
ออกมานะ ไอ้ขี้ขาด เฮ้ยมึงจะเอาบทเพลงนี่เลยเหี้ยสว่า
มาน้องไอ้โดดไปนะหนึ่งสอง
เมน
มันต้องมีไอโรดที่โดดไม่ใช่เหรอวะ
ไหนอ่ะ
ที่หลังเสา
ในโลดเมนโดดเลย
หลังกล้องหลังกล้อง
เออ
โอ้โหไอ้โลด
เหี้ยชาวล็อกไอโรด
แม่งมอสพีท
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งแต่ช็อตแรกแล้วกูโดดได้หนึ่งสองสามแม่งไปไหนก็ไม่รู้เอาลังเสาในไซส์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 ไซส์ไซส์ไซส์
ในซ้ายในซ้ายหลังเสาหลังเสา
โอ้ยหลังเราแฟงเอาให้หน่อย สองแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยเก็โคนไปไหนวะ
พ่อมึงเฮเว่นช่วยด้วยสองตัวค่ะ
เอาเฮเว่นสองเฮ้ย
ไม่จริง
80
โอ้กู้แล้วพี่
เออ เอาแล้วไม่เสียอันตี
เน็ตเน็ต
ขึ้น
เน็ตก็
เฮเว่นไปแล้ว
กลัวกลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอ
เฮ้ยตรงนี้แหละรอดตรง
ไปเว้ย
เอาไปเหรอ
นี้รอดเว้ย
ไปไหนไปข้างในข้างนอก
ตรงนี้รอดเว้ย เฮ้ยมันอยู่ได้คนเดียวไอ้เจดมันอยู่ได้คนเดียวออกไป
เอาเฮียเด้อ เอาเฮียหลัง
กูโดน
ตายแล้วควันหมดพอดีไอ้เหี้ย
ที่ดิวสาวคนเดียวนะครับคุณกีฮุนเรามาเล่นตามกฎอีกแล้วเราไม่ใช่
แม่ง
คน
เราเป็นม้าแข่ง
แล้วก็โยนเด็กแม่งเลยเหี้ยควายโง่
อันนี้คือเสียงเด็กเหรอ
ไอ้กูก็บอกใกล้
คุณจีฮวน
เออเอาเลยเพื่อน
เออ
อู้อู้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำไมคุณทำอย่างนั้นล่ะคุณกีฮุน
เราไม่ใช่คน เราเป็นสวะ
โอ้ย
เอาละครับวันนี้ JZR เขาหาของดีๆ ถูกๆ มาให้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ Control Speed Balance คุณภาพโหดๆใช้ได้ยาวๆ Speed Mouse Control Speed Balance Grip Tape ติดเมาส์กันลื่น Keycap สวยๆ เท่ๆ Switch แม่เหล็กก็มี สายคล้องคีย์บอร์ดก็มาปลอกแขนเล่นเกมไว้ถ่ายรูปหล่อๆ และอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดเขารับประกอบคีย์บอร์ดให้อีก เอาเข้าไป อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเมาส์คีย์บอร์ดหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ทักไปถามเขาได้ที่เพจ JZR ราคาก็ถูกอยู่แล้ว แต่ซื้อใน Shopee JZR Gear มีส่วนลดเพิ่มอีกทุกวันอังคารและวันพิเศษต่างๆ ของดีๆ ใช้ยาวๆ ผมก็ใช้อยู่เนี่ย ถ้าสนใจก็ต้อง JZR Gear เลยฮะ
เหี้ยมึงสนุกกับไฟพังอยู่แล้วว่าแพงแพงแพงว่าสั้นมันชื่อเหี้ยมันชื่อ
ไม่
มันก็แค่อยากหาอะไรเล่นเว้ย
แฟงนี่
กูแค่อยากเล่นเกมยิงที่กูยังรู้สึกว่ากูยังเป็นคนอยู่
มันก็แค่อยากเล่นเกมอื่น
คือเล่นเกมเหี้ยนี่เหมือนกูเป็นควายอ่ะ
กูอะ
คือเลงโดนแต่ขากูเต้นเบรกแดนซ์เนี่ยเพราะมันขึ้น
กูบอกให้มึงเล่นโอวอ
scope เดินยิงอะไรแบบเนี้ย คือกูเล็งโดนแล้วกูยิงโดนจริงๆอ่ะ มันไม่เหมือนเกมหานี่ที่กูเล็งโดนแล้วกูยิงไม่โดน
โอเคแฟงมึงมันร้อง
เอา
พูดทำเหี้ยตั้งนานไงควาย
โอ้ยดำทำไมมึงต้องแย่งแสงมาจากกูด้วยดำแต่ก่อน
โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเรื่องถูกกูทีเหี้ย
ทุกคนเคยถามหาฉันแต่ตอนนี้เป็นกา
กูก็เล่นเงียบๆของกูแม่ง
บอมแม่งอยู่อย่างไกลอะไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไม่ได้
มันไปไหนของมันวะ
เฮ้ย
อ่าฮะ
อ้าว
มึงหลอกเหมือนกันเหรอ
อ้าว
โอ้แล้วยิงทะลุชนะกู
สูตรเดียวกันเลย
นี่ไงเหี้ย SB SB คืออะไร
โกแบดไง
กูคิดว่าช็อตนั้นมันคิดว่ามึงเมมเว้ยแต่ที่ไหนได้ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
bomb แม่งตกอยู่นี่ กูต้องมาเอา bomb มึงก็ไม่มายิงกับกูไง แล้วให้กูทำไง แม่งหลอนเองเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่รู้อะดิ เอ้าเป็นไรเนี่ย เมนมา มันวีนอะไร
มึงคิดว่ากูเม่มไง
คลิกช่วยไม่ได้คลิก ตรงกล่องนี้มีนะคลิก
มิกกี้ความตายสีขาว แต่สวด
<chuckles> น้องแก่เขาน่าสงสารจังเลยอะ
ลากแกะมาเล่นด้วยเหรอ โฮดิ้งแล้วอะกลัวแพ้จัด
อย่าทำไปหลายกูไม่เข้าใจนะว่าคลิปมันค้างหรือยังไงนะไอสัตว์กูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยไก่
กลัวแพ้แล้วเหรอ แค่นี้เองยังนำอยู่เลยเนี่ย ไม่มั่นใจในทีมตัวเองเหรอ เอลโบสวยครับ ผมมาก
กูเล็งทางนาที
สองตัว ว้าวเช่แมน เอาชีฟนี่หว่า <laughs> ยืนให้ยิงงี้เลย
ชีฟ
FF เออ
สัตว์
ทีมอยู่ผู้เดียว มันอยู่ผู้เดียว ตุ้ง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 
แล้ว
โอ้ย ไม่ใช่อัดแค่คนน้องเขาตายแล้ว
เนี่ยแล้วมึงก็จะโดนตัดฉากนั้นไปกูเล่น Valorant เพราะสิชอบยิงซ้ำโซ่แล้วก็ตัดช็อตที่กูยิงกันนะไป
อืม
คลิปกูก็ทำอย่างนั้นแหละ
อ้าว
ทำเหมือนคลิปที่กูทำเลย คุ้นๆแบบวิธีนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งจีจี
ใจเย็น
อย่าเพิ่งร้องยังมีหวังอยู่
มันจะมาจีจีอะไร
มาแล้วเอาให้สุดเนี่ยพลิกกลับมาชนะแล้วพิมพ์กลับมาแบบเท่ๆภาพในฝันเลยนะเว้ย
คือ อย่า
ไม่อยากได้เออเอามันด่าเพื่อนมันแล้วเหรอ
เอาเรียบร้อยครับ
อ่ะครบแล้วนะ <chuckles>
เหี้ยไปแล้วอ้าว
เอ้าชีฟตายระเบิดอีก โอ้
คนวาง
อืม ต้องนุ๊กโซบ้าดูดู
แล้วมันว่ากูทำไม
มึงแค่วิ่งไปเก็บระเบิดมาวางเนี่ยมันผิดกฎหมายข้อไหน มันไม่ถูกใจเหรอโอ้ย
มันเสียเวลาไง
ก็กูไม่มีระเบิด มึงก็เดินมายิงกับกูซีทำไมมันเสียเวลานะ ก็พีคมายิงมันจะโฮหาพ่อ
เสียเวลาไง อย่างที่กูพูดเลยมัน image ภาพเลยเฮียสไตล์เล่นเหมือนกันเป๊ะ เฮ้ย
เอาเมาส์หนึ่งก็ได้อะ เว้ยมันคนเร็วเลยเฮีย
ของฟรี
กูยิงไม่ได้ กูเล่นไม่ได้เมาส์เนี่ย โอ้ย
เออดำ
เฮ้ย
วอลมันเด้ง
แบงค์
มีแฟดมีแฟด
เนี่ยว่ามึงเริ่มชินกับไอ้สิ่งนี้แล้วอะ เฮ้ย
เมาส์ 0.5 อันเนี้ยไม่ใช่เมาส์1
เอาลงทำไมอ่ะ
ก็เขาลดให้เห็นเมาส์1ไหมล่ะเล่นได้ไหมล่ะ
แม่งเอ้ยแย่ว่ะคุณนึกมึงปรับตัวที่ไหนได้มึงให้เขาปรับให้
ตาหน้าเตะออกคนหนึ่งใครก็ได้ยกเว้นบักดามอยากเล่นกับดามน้องเลิฟ
เอ้าเฮียกูก็จะออกตาหน้า
ไปกดกดกด คนนี้คนออก อ่าฮะเฮียนี่ไม่เล่น
ตัวเหี้ยนะ
เฮ้ยเพื่อนกูควันไม่ถึงว่ะ
โอ้ยแท็บโอเคกูตาย
ไม่เงยไม่เงย ไม่เงย
ข้างในแม่งตึงเครียดข้างนอกแม่งสนุกจัดไอ้เหี้ยนอกสนามตอนนี้แม่งมีแต่รอยยิ้มในสนามแม่งคุณกีฮุนไอ้เหี้ยมีสปอนบ๊อบอะ
หน้าห้องน้ำ
หยุดนะ มา
ข้างนอกแม่งมัน
เอลโบเอลโบ
เดี๋ยวกูสแตนไปโอเคเดี๋ยวกูใบ้ไป
มันยิงแรงอ่ะ
เออกูเอามันเอง อะไรเพื่อน
ยิงให้ยิงให้
เดี๋ยวคงกันนะกันใน
โอ้144โอ้โห
เอาของกล้า
50 50
ด้วยมนุษย์คนนี้ทีด้วยการป้อนเงินให้เขา
มาเนี่ยกูโหดแล้วเนี่ยกูดึงจอเข้ามาใกล้ก่อน
อันนี้ไม่มี
กูดึงจอออกก่อน พี่ frank ครับนอนได้แล้วนะครับโอเคครับ
โอ้ย
ตาหน้าขอตัวมั่นใจว่าจะชนะได้นะครับ
เพราะว่ากูสุ่มไอ้ส
ตัวนี้แหละครับ ได้ชื่อใครคนนั้นออก <laughs> กูเอง <laughs> สบายแล้วฝากด้วยเพื่อนได้เวลากูลาออกคือน้องจะส่งภารกิจให้ดามว่าเล่นตัวที่มั่นใจว่าจะชนะงั้นเหรอมันก็แน่อยู่แล้วสิครับดามมี quest ให้ดาม
ทำอะไร
เขาบอกว่าเล่นตัวมั่นใจที่ว่าจะชนะแต่เล่น2ปืน Op กับ Sheriff
โอ้โห
ขออะไรยาก
ผมไม่เคยเห็นบักดามถือ Op สักครั้งในชีวิต
พร้อมมาได้อยู่ Sheriff ไม่ได้
เขาบอกให้200ถ้าชนะแพ้มีปลอบใจ
โอ้ยใครได้ครับอันนี้
ดามได้เหรอดาม
กูได้ไง
ต้องหานะดาม
ไม่หารครับไม่เล่นแล้วได้ฟรีด้วยกูปลุกระดม คนดูดิให้ลุกฮือต่อต้านกูดิ
เอ้ยไม่ต้องดูช่องมันนี้อ่ะอยากดูใช่ไหมเดี๋ยวกูปล่อยฟรีคลิปมันอ่ะ
โอ้ยคลิป20 บาทมึงยังเอาไปปล่อยฟรีกูไม่ได้เหี้ยอะไรอยู่แล้ว
ช่วงนี้อะไรก็แพงเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะของใหญ่มาแล้วไอ้เหี้ย
เออตามเอาจริงแล้ว
ระวัง
อะไรพี่ขออีกรอบ
มันจะเป็นแอนิเมชันตอนแข่งU20 อ่ะ
หมอบตายพี่
ไปก่อน
เรา
นี่ไง
ไปแล้ว
นี่ไง
ลาก่อน
พี่โหดไหมแชทพี่โหดไหม frame rate พี่เยอะจังคอมพี่โหดครับ
ดำมาออฟ
โอ้ย
เฮ้ยแม่งของจริงแล้วว่ะมือ snipe อันดับหนึ่งน้ำพุนะน้ำตกอ๋อแต่มี wall ปิดอยู่
โอ้ยตรงนั้นมันเดินเข้าไปแล้ว
หลังไม่มีหลังไม่มี
โอ้ยดามคมกูเองต่อวามหนีดามเอาเออโคตรโหดอะดามเลน่า ulti off ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยแม่งบ้าคลั่งเว้ยเหี้ย snipe บุกโคตรโหดเออมันโหดอะ
มันก็ต้องใช้ปืนที่มันยิงนัดเดียวตายไง
เอา เฮ้ย
ว่า
จอคอมผมค้างครับเมื่อกี้สวยมาดูดำ
มึงมาเลย
โหดไปน้อง
นี่ไง
เอาน้อง
ยิงขู่แน่จริงมึงพีคมาดิสัตว์นี่ไง
สวย
สวยดามเออวอลหนึ่งวอลสอง
เฮ้ยหลังเราจริงน้องเอ้า
มาครับ snipe ล็อกโหดเฮ้ยมัน snipe คืนมันจะแก้มึงนี่ไงเหี้ยยิงหัวด้วยตัดไปกูตัวปลอมกูจะเข้าแล้วทีมรอตามนะ
กูสโลมึง
เฮ้ย slow ทำไมเจดเอ้ยนี่ไงกู warp ข้ามบ้านมันชิดซ้ายครับน้ำตกมีกวนตีกวนตีดูให้หลังเสาใต้บ้านมันชิดซ้ายนะเกโค
ชิดซ้ายชิดซ้ายน้อง
เกโคชิดซ้ายครับบ้านมันแล้วก็น้ำตกโอเมน
แล้ว
มันแฟดมันแฟดหมดแล้วหมดแล้ว ulti กู
น้ำผมไว้ก่อนน้ำหลังบ้านมัน
กูข่าวปลอม
ยิงไม่โดน
แป้งลาทำไม
ยิงไม่โดนพี่
reaction ไอ้เหี้ยกูไม่รัดไอ้เหี้ยนั่นก็ตายแล้วแม่งไปจุ่มหน้าแล้วนะ
เออช่างมันดีมันมีประโยชน์อะไร
โอ้โหเหี้ยได้ใหม่ลืมเก่า
แซงแย่ง top frag ดาบทำไมเนี้ย
เอาโทษทีพี่มันโหด
เขาว่างไง
เอาเลยดำโอ้
เฮ้ยเอา
เอาเหี้ยพระคุม
คุณซูเปอร์แมนฮัลโหล
เฮ้
ตอนเลือด
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ถือลูกแก้วเหี้ยอะไรเนี่ยสวยดำเออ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 
สองตัวสองตัว
ดิ้งแล้วดาม
กูแก้ให้กูแก้ให้
โอ้
จบ
สุดยอดเลยว่ะน้องมันสมมติกูทำไม
กูมาช่วยเอกูมาช่วยเอเซตแล้วเปิดประตูออกมาจากต้นไม้แฟด
น้อง
โดนนี่ไง
โอ้ยแม่งนั่ง
อุ้ยลืมพี่ใช้ตีนเล่นเมื่อกี้ตอนนี้คุณดามกำลัง enjoy อยู่ครับกำลังเสพอร่อยเลยอะ snipe ของเขาอะ
ไปสี่มันจะเอาบอมไหมมายืนกองตรงบอมดิ
รวมพลังชนชน
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันเสียงไปทีล่าสุดอะว่ามาตรงบ้านเราเว้ยเฮ้ย
CT CT
หน้ามึงเลย ไปก่อนหนึ่งพี่เล่นโหดจังธรรมดาครับผมพี่
งงหลิงกลาง
โหดอยู่แล้ว มันมากูเว้ยมันมากูแน่
มันอยู่นู่น
สี่
กูได้ฟรีกูได้ฟรีไปก่อนหนึ่งมา
โอ้เฮีย
เฮียกูยิงมันไม่ทันเอาละครับผมตอนนี้ภารกิจเราต้องชนะด้วยนะครับกูอยู่เองกูมี warp กลับ มันเปิดประตูนะ
นี่ได้ถอยได้สโมกให้
นี่โดน
ตายหนึ่งตายสองกูกลับ
โดนบาเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไงกูเด้งหัวไปอีกหนึ่ง
ถอยไปดิถอยไปดิ
กดถอยกดถอยไม่ได้
ช่วยหน้ามาเลย
มึงกดถอยดิคีย์บอร์ด เออคีย์บอร์ดพังโทษที
กลับไปสิ
เฮ้ย
กู smoke B กู smoke B
โอ้ยมันนั่งไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดน
วันเจี๊ยบเจ็บ
อ้าวแทงเลย
สวยดำไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วดำ
สุดยอดมากครับทุกคนทำได้ดีมากปรบมือให้ตัวเอง
คิวด้วยคิวด้วย
5,000น้ำได้5,000
เฮ้ยทำไมคีย์บอร์ดกูลั่นน่ะกูยืนกอดอกอยู่อย่างนี้คีย์บอร์ดกูติดได้ไง
โอ้ขอบคุณมากดาวขอบคุณมากที่มาเล่นกับพี่ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ดำขอบคุณทุกคนที่มาดูในบ้านแดงด้วยนะครับผมจะไป Roblox ละเดี๋ยวผมลงบ้านแดงก่อนแล้วกันผมลอง test ระบบละ stream เกมอื่นในบ้านแดงคนกดออกก็เลย stream แต่วาโลแล้วกันนะถ้าในบ้านแดงถ้าอยากดูต่อก็ตามมาดูบ้านม่วงนะครับจะได้เปิดเพลงเปิดเสียงได้แบบไม่โดนลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเจอนะครับผมเจอนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ